เฮ้ยวิปเปอร์นะเว้ย
โอเคพี่เปิด
แป๊บนึง เดี๋ยวรอมันเผลอแล้วเราแล้วเราเองวิ่งเลยเอาปะโอเคปะ
วิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งหนีนี่นี่เดี๋ยวมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนคนนึง เอาอย่าบอกนะมันตีนแตกอีสปอร์ตไปแล้วอะ ว้า ว้า โอ้ยโทรศัพท์ก็พัง
ไปจัน ให้มงมือไป ไอ้จิ๊บ
ได้พี่
ไปช่วยจกแคปรอบนี้
ได้ได้ได้
พี่เทนไปบอกเดี๋ยวผมลง
ป่าไปไหมคะป่า
เอาที่สิบสิเฮ้ยโอ้โห
ประมาณที่ยี่สิบไปยัง
ไม่
ไม่เอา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 
ไม่สาระ
<laughs> ซอยเบดเซดบอย เฮ้ยมงลี่
ไอ้มาลง
มาลง
นิ่ม
ไปเนี่ยไปพี่นุ่มนิ่มก็ได้
อีลง อีลงมันมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
วางไว้วางจักรยานไว้ก่อนขึ้นมาแป๊บนึงเร็วแป๊บเดียว
ล็อกเพื่อนนะเดี๋ยวจักรยานหายนะ
ไม่หายหรอก
อีลงเข้าเมืองมันไม่รายงานเลยอ่ะ
คือผมผมไปประเทศไอ้นี่มา
อะ
เอ ที เค อ่ะเจอเจอลูกพี่บิลลี่ด้วยเขาบอกเป็นลูกพี่บิลลี่
ใครอ่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้ผมลืมแล้วไป
มาลงหรือเปล่า
ไม่ใช่มาลงไม่ใช่ชื่อมาลงครับ
ฮะมีอีกเหรอ
มีเหรอไม่
เอางั้นงั้นก็คนเดียวกันแล้วก็
หัวแดงหรือเปล่าปั่นจักรยาน
ครับหัวแดงใช่แล้ว
ใส่เสื้อสีแดงๆกันนะ
ใช่
อ่ะเอออีโลนั่นแหละ มาลง
ไป พี่จ้างหนูสองร้อยน้ำเล่มลงมา
อ๋อ
แล้วนี่มีเวเบไหมครับ
ไม่มีค่ะพี่บิลลี่แต่ตัวหนูเต็มอ่ะ
จกเลยจกเลยจกเลย
ไม่เหลือเลยเหรอ
จกจกไปก่อนแล้วก็กิ๊บมาห้า
หนูถืออะไรมาเนี่ย
หนูถือไม้
พี่จิ๊บเดี๋ยวกิ๊บผมขับรถผ่านแลนเหรียญพี่นี่เขาบอกว่าเขาคิดถึงพี่อ่ะเลยเขาคือขอขึ้นรถมาด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
ปั่น
ข้างรักเหรอ
เอ้า
ข้างรักกันเหรอ
เป่าเบอร์อะไรอ่ะลูกพี่
แล้วก่อน ลืมลำพี่จกแคปปะเนี่ย
โอ้ จกแคปจริงไหมเนี่ยพี่
เต็ม
แคปน้อง
ของไม่เข้า
จกแคป
ไอ้แล้วเหรอจะเกมอีกแล้วเหรอ
แต่ของดีด้วย
อยู่คันแดงหมดเลยครับแคปซูลอยู่คันแดงหมดเลยครับ
ดูดิเขาเลือกปฏิบัติอ่ะ <laughs> โอเค ยาคันนี้สี่คันนู้นหนึ่งหล่ะ
ชนเลย
line up line up เดียวกันเหรอ มันให้คุณหนึ่งล้อ
ห้าคันหกคันเลยอ่ะ
ว้า
ตอนนี้ตำรวจงงอ้าวออกมากันได้เฉยเลยว่ะ
เขาไม่คิดจะเบรกแล้วเขาก็ชนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆน่าเบื่อไอ้เหี้ย
เออเขาก็บอกอ๋อรถแรงครับโทษที โทษทีครับรถมันแรง แล้วถ้าเขาบอกเอาหมัดใส่หน้าเราโอ๊ยโทษทีหมัดมันแรงเหมือนกันอะ
บอกแต่กระสุนปืนผมแรงขวานะอย่างเงี้ย
โทษทีครับหมัดผมก็แรงเหมือนกันครับว้าว อย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำขออย่างเดียวอย่าคว่ำ อัง อย่าคว่ำนะคะ ได้โปรด นี่ไงรถแรงเหมือนกัน มึงก็คนกูก็คนวัดกันได้
ขออย่างเดียวอย่าชนพอ
มาชนตำรวจที
แล้วก็จะบอกว่าขอโทษครับ อัง เอินรัวๆชิปสูงสูง
อยู่บนเดือนแหละนั่นแหละสวย
แล้วชนพังด้วยลงดิ สั้นอ่ะสั่งนู้นอ่ะสั่งอ่ะลงดิ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เอากล่องมาดิ ถ้าขยับเบาะมาแล้วเอากล่องมา
อ๋อเขาไม่ได้หนีมีคนลงไปข้างล่างคนนึง
แป๊บนึง
คนนึง
ขยับกดขอไข่ครับ
แป๊บนึงสิโว้ย
ไม่ไม่อยู่อยู่ข้างบนหมดแล้วสามคน
สี่ครับอยู่สี่ครับมายุง
มันไม่ไปอ่ะมันซับไปแล้วไม่สลับ
คนนึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในรถครับเขาลงไม่ได้
เขาอยู่ข้างบนเลยสี่คน
แล้วถ้าเขาซับไม่ได้
กดขอไข่ครับ
เอาเขาเปลี่ยนแล้วเหรอ
ครับ เห็นรูปบอกไหม
รูปบอกเห็น
อ่าอันที่สอง
สลับยังฉันสลับยัง
อ่าแล้วลงมา
โอเคโอเค
ห้าห้าหนึ่งเดี๋ยวเขาเอาตังค์ให้
โอ้ทำไมตัวมันโยกเลยวะ
มันโดนตำรวจทับด้วยเมื่อกี้ไงเลยแรงมั้ง
เราต้องเข็นก่อน หรือเปล่า
ถ้าคุณถ้าเกิดเขาลงก็จะลง
อ๋อ
ไอ้
เอา
อย่าบอกใครนะผมบอกกันเลย
ไม่แล้วกูจะตุยอยู่แล้วอะ แผนเขาชวนอะไรให้เราเรียน
พี่บิลลี่ไปไหนอ่ะ
ลงไปแล้วอะแล้วเราจะลงยังไงอ่ะ
เราวิ่งหนีได้ไหมเราวิ่งหนีได้ไหม
แต่คือหนูไม่มีของ
คือตอนนี้เราวิ่งหนีได้ไหมพี่
เฮ้ยวิปเปอร์นะเว้ย
โอเควิปเปอร์พี่
เปอร์
แป๊บนึง เดี๋ยวรอมันเผลอแล้วเราแล้วเราเองวิ่งเลยเอาปะโอเคปะ
วิ่งไปไหนอ่ะ
สับตีนแตก
วิ่งหนีนี่นี่เดี๋ยวมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนคนดึง เอาอย่าบอกนะมันตีนแตกอีสปอร์ตไปแล้วอะ ว้า ว้า เฮ้ย
อ่ะผมอุ้มละ
เอ้า ใครโดด
ไม่รู้พี่เตะกล่องข้างบนไม่น่าได้มั้งมันตันนะข้างบนน่ะ
เหวอ
รถ
ต้องให้ตำรวจคนหนึ่งมาเป็นฐานให้ มันถึงจะลงไปได้
เออกลัวถามที่เขาหนีหรือเปล่าถ้าเขาหนีให้อุ้มศพฉันไปด้วย
มันต้องแบบว่ามี
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ตำรวจมันใส่มาแต่งออกไป
จูจูจูถามถามถามให้หน่อยถามว่าเขาหนีต่อหรือเปล่าถ้าหนีก็ให้มาอุ้มศพคนสลบด้วย
<laughs>
ได้นะ
ฉันฉันพลาดอ่ะฉันก้าวผิดเออ
เข้าใจครับ
<laughs> เขินเลยอ่ะ อืม โถ่เอ้ย
จูขึ้นรถแล้วเตะรัวๆเลย
เสียใจ
ได้ปะออกปะ
ทำไมมันอยู่ในห้องนี้แล้วมันปวดหูวะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วจูได้แล้วจะได้แล้วจู อ่ะเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเรียบร้อย เรียบร้อย ข้างบนก็อันนี้แล้วกันเนาะ
ไปก็ได้
เอาไงให้จูขึ้นไปเก็บของ
พี่ที่เราคุยกันไม่ใช่แบบนี้นะ
ดู พลาดมันพลาด
มีคนวิ่งไปดักหน้าผมด้วยดิ
มีถังน้ำน้ำในตัวเหรอ
ลงไปได้ไงวะนะ เขาบอกว่าถ้ารถนั่งสามคนแล้วจะเบาขึ้นเว้ย
เออ
แต่พี่นุ่มนุ่มนี่ไม่มีของนะ
อะไรนะ
มีของ
หนูไม่มีของหนูมีไม้เต็ม
ตัวเต็ม
อ้าวแล้วเมื่อกี้หนูไม่ได้จบ
จกแต่ตัว
ที่หนูบอกพี่บิลแล้วว่าหนูมีของ
มีติใหม่ของการขับหนีตำรวจ
พาไปแล้ว แต่มันไม่ไป
บอกให้มันซ่อมสิ
นั่นเอง
อ่ะฮะ
โหช็อตนี้สวยจัด โอ้โหยังมีคนตั้งขึ้นมาได้อีก โอ้ จ๋า
ไม่
เลยค่ะ
ฉันเดินพูดฉัน ไปตันไป
หนูเป็นงง เดี๋ยวนี้ตอนนี้ตำรวจงง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โลกคือผมโลก โอ้คนโลกแล้วพี่ รอดแบบงงๆนะพี่แรป
รอดได้ไงวะงงว่า
พี่แต่มันรอดแบบงงๆนะ
งงเลยงงยังงงเลยห้าหนึ่ง
มา มากูไปหาหมอก่อน
ไปดิห้าหนึ่ง นี่นี่มาไป
แล้วพี่นุ่มอยู่ไหนอะ
ไปดิไปตามมันนี่เล่นอ่ะพุ่งข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย สูตรใหม่เหรอ
หนูไม่ได้แคปซูลใช่ไหมน้ำนี่
ใช่ค่ะ
จะได้ช่างแล้วเราแป๊บนึง